รูปลักษณ์แบบฮาร์เลย์นะครับ คันนี้เลย Suzuki Boulevard C ห้าสิบ มากับเครื่อง แปดร้อยซีซี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ วิ่งเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแท้ๆนะครับ สวยงามทุกจุดกริบเลยเราบอกไว้เลยดีกว่า เราเปิดไว้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โคตรเร้าใจ มาดูเลขไมล์กัน มา เลขไมล์ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลนะครับ กับ Boulevard C ห้าสิบ เครื่อง แปดร้อย กับ ห้าซีซี ไมล์กริบทุกจุด เดิมๆ เนียนๆ แห้งๆ สวยมากๆนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่จัดไปใช้งานได้เลย เจ้าของเดียว อ่า รถโคตรเบาเลยนะครับ น้ำหนักเบามากๆ โอเค ดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง เนียนๆ สวยๆ แห้งๆ อ่ะ ดูถังกันนิดนึง สภาพถัง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆ เลย ใครกำลังมองหาอยู่จัดไปได้เลยใครสนใจนะครับ เราเปิดไว้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาโคตรเร้าใจไม่เกิน สามแสน นะครับ ได้ทรงฮาร์เลย์ไปขี่เท่ๆ โกโก้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ